สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์หรือว่าอหต.และก็นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดได้มีการนัดหมายชุมนุมไล่พลเอกประยุทธ์ที่แยกอโศกมนตรีเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครระหว่าง 4 โมงเย็นจนถึงทุ่มครึ่งนะครับของเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 เนี่ยนะครับก็บอกว่า นายณัฐวุฒินั้นเรียกรวมพลชาวสองล้อที่แยกอโศกเป็นวันแรกแล้วก็เวลาประมาณสัก 18:38 น.นายณัฐวุฒิกล่าวปราศัยเชิญชวนประชาชนร่วมต่อสู้เดินเกมไม่เอาเผด็จการพร้อมเปิดเผยนะครับบอกว่าการชุมนุมที่แยกอโศกต่อจากนี้จะเป็นการทดลองแนวทางการต่อสู้เพื่อเตรียมชุมนุมใหญ่ในเร็ววันนี้ซึ่งจะมีรูปแบบคาร์ม็อบไบม็อบไปจนถึงม็อบประชาชนเต็มท้องถนนก่อนยุติการชุมนุมในเวลา 19:08 น.นะครับ จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณสัก 20:12 น.นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยนะครับบอกว่าเราหรือก็มิใช่เทียนขาไส้ตะเกียงไร้น้ำมันทราบข่าวจากมิตรสหายพรุ่งนี้ตำรวจจะไปขอหมายจับผมกับบก.ลายจุดหมายเรียกก็ออกทุกวันอยู่แล้วจะหมายจับอะไรอีกหนีก็ไม่ได้หนี นี่ครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแน่นอนครับ ในวันที่ 8 กันยายน 2564 นั้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นก็ให้ข้อมูลกับบรรดาสื่อมวลชนว่าตนเองพร้อมกับทนายความจะเดินทางไปที่สน.ทองหล่อนะครับเพื่อแจ้งดำเนินคดีกับทางด้านนายณัฐวุฒิใสยเกื้อนายสมบัติบุญงามอนงค์และก็นายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการกระทำผิดกฎหมายหลายกรรมหลายวาระโดยเฉพาะการนัดการชุมนุมกันบริเวณแยกอโศกมนตรีนี่แหละนะครับดังนั้นก็เลยจะไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีโดยเฉพาะเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินรวมถึงเรื่องของพรบควบคุมโรคนะครับตรงนั้นก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้นั้นเนี่ยครับได้ไปแจ้งความดำเนินคดีก็ดูนะครับว่าจะเป็นไปอย่างที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อว่าหรือไม่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะมีการออกหมายจับทางด้านนายณัฐวุฒิแล้วก็บก.ลายจุดนะครับเพราะว่าเวลานี้อย่างที่บอกนะครับการออกหมายเรียกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยออกหมายเรียกเพียง2ครั้งถ้า การออกหมายเรียกนั้นแล้วไม่ไปพบกับทางด้านพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถที่จะขอศาลในการที่จะออกหมายจับได้ถึงแม้ว่าไม่มีพฤติการหลบหนีแต่ว่าไม่ไป รับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งในทางที่ตำรวจนั้นเนี่ยจะสามารถออกหมายจับได้ก็ดูกันครับความเคลื่อนไหวของบรรดาแกนนำที่ออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองอยู่ในเวลานี้จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยครับดำเนินการตามกฎหมายเมื่อไหร่อย่างไรครับ